สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้อง เมือจังหันนะก็ออกมาพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่เนาะ ปะติบข้าวกับแนวกินไว้ ดอกบักม่วงพี่น้อง เต็มต้นเลย โอ้ เป็นทุกซอม กำลังโผล่พี่น้องเอ้ย เป็นทุกซอมเลย นี่ ตัวนี้จักมะม่วงหยังจำบ่ได้ โอ้ ลูกชายใส่ฝุ่นขี้แกบจนอ้อมเลยพี่น้อง สีดา อ้อมเลยนะผู้ อ้อมผู้เลย แก่ขี้แกบออกมาแล้วก็ใส่ฝุ่นให้แม่ อ้อมนาเลย อ้อมเดิ่นมา อ้อมเดิ่นเฮือน ปื๊ด ผักบัว <coughs> มีแต่ I love you I love you กูรักมึง สิมาเก็บคั้นส้มอีกอยู่ มื้อน่ะเขาหลีใบบักเขือพี่น้อง หลีออกใบมัน มันกำลังเริ่มเป็นดอก เฮาก็หลีใบมันเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเป็นดอกบักเขือนะ ปลูกไปนำมัน ที่มันว่างเนาะพี่น้อง มะเขือเทศก็เป็นหมากแล้วพุ้น อุ้ย ดกอีหลี พี่น้องบ่ทันเห็นเนาะ มันสิหมากขาว มันทันสุก เบิ่งผักบัวก็โคตรงามเลย เบ้ย ขี้หมูเฮ็ดเส้นพี่น้องเอ้ย ไปขอขี้หมูเขาสองเทื่อ หมากแตงก็เบิดซ้ำแล้วมั้ง เหลืองหยุบเลย ดอกก็เบิดแล้วพี่น้อง ได้กินหลายเติบอยู่ ถ้ามันหลายกว่านี้แฮ่งจะได้กินหลายเนาะ อันนี้ปลูกสี่แถวยังได้กินเป็นคุสองคุ ยังแต่หมากมะย่อมมะแย่มมัน ป๊าด หมากถั่ว พี่น้อง บ่ได้ลงมาสวนสองสามมื้อ อีลอยเก็บเมื่อวานในโจมหนึ่งพี่น้อง กระถินเก็บวานนี่ ปุ้ย สมาหลายแท้เฮ้ย เจ้าซีดบ่เฮ้ย ฮะ ป๊าด อีพ่ออีแม่ บ่คิดว่าเจ้าของสิปลูกกินเป็นปานนี้ <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง สมางามแท้ ถ้าแม่นปลูกหลายนะ ห่วย ได้ขายได้นี่เนาะ เป็นหยังคือบ่ปลูกหลาย เพราะว่า ก็คือเว้าหั่นแหละ ก็ยังว่า ทุนบ่หลาย ปี๊บ พี่น้องเอ้ย มาเห็นแล้ว อื้อหือ อิหยังคือดกคือดื่นแท้นี่บ่ลูก คือมาดกแท้ ป้า พี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าเจ้าของสิปลูกกินเป็น ดกแฮงอีหลีอะหลอนี่ กระถินมาเก็บเมื่อวานนี่โจมหนึ่งพี่น้อง โจมของกระถินน่ะ มันบ่แม่นกำได๋ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปตอนน่ะเก็บนะ มีฮูปอยู่ดอกพี่น้อง เฮามีฮูปอยู่ ถ่ายฮูปไว้ อ๋อ ตำกะแซ่บ เมื่อคืนนี่กะกินตำบักถั่วกับอันขั่วตั๊กแตน ที่ไปเอานำเจ๊ต่วน บ่ได้รีวิวสวนหลายมื้อพี่น้อง หมากข้าวโพดกะ มอยเพิ่นกำลังออกมาสิเบิด มันยุบสองเทื่อเก็บได้เนาะ ถามเขาเจ้าผู้อัน เขาเจ้าเคยปลูก ปู๊ทิ หมากใหญ่อีหลีพี่น้อง เบิ่งแน่ อีทิง ส่ำแขน ส่ำแขนนี่ เนาะ กระเพาะขึ้นนะ ยังบ่ทันกินหยังเลย พู้นน่ะ โตนั้นแฮงหมากใหญ่อยู่ผู้เดียวนี่ ถั่วหมากข้าวโพดพี่น้องเอ้ย โอ้ สิได้เจ๊ต่วน สิได้เป็นแม่ค้าขายหมากข้าวโพดแล้วพี่น้อง ต้มแล้วก็นางเลาะขาย โคตรงามเลยพี่น้อง งามโคตรๆ มอยเพิ่นยุบสองเทื่อก็เก็บได้เนาะ ถามมัน ผู้เขาเจ้าเคยปลูก โอ้ย อีหยังอันนี้ ลงมาบัดนี้คือว่าใบหยุบหยิบเบิด หมากปะทอกกะปั้น นั่นใช่หมากมึงน่ะเหรอ โตใหญ่ก็ใหญ่อยู่ โตน้อยก็น้อย บ่ได้ทึนได้ฮอนหยังดอกอันนี้ โตใหญ่ก็ใหญ่ <coughs> ถ้าโตบ่มีก็บ่มี คือว่าหมากนะ นี่อันนี้ก็น้อยๆ นี่ ส่ำกำปั้นไก่ทอง ไฮ่นี่มีกว่าหมู่ ได้ไฮ่เดียวนี่แหละพี่น้อง แนมไปสิเห็นหมากโคโลเคเลเนาะ ไฮ่อื่นน่ะเห็นบ่หลาย ลงมาบาดนี้หมากใหญ่กว่าเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดทิง ใหญ่กว่าหัวเฮาเด้อพี่น้อง ปุ๊ อันนี้สิประมาณส่ำหัว เห็นโคโลเคเลไฮ่นี่หลายอยู่ แต่มื้อน่ะไก่ลงมาตอดแล้วก็เขาปิดขึ้นไปน่ะ ผ่าแล้วแดงจะวายอยู่พี่น้อง สีชมพูหน่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตั้งขมุกขมกอยู่ ป๊าด ที่หมากนะคือใหญ่แท้นี่ โอ้ หมากนะแฮงใหญ่ สิได้ฮอด 100 200 หมากอยู่บ่ เบิดสวนนี่เหรอ ใหญ่แฮงอีหลีหมากนี่ นี่หมากนี่ หมากนี่แฮงใหญ่แฮง อุ้ย อยากมึงเด้ ซื้อนำเขาหมู่นะกะ เฮาบ่สุก สิได้เงินละละ บ่สุกส่ำของเฮาซ้ำ ติ หลายเด้อ นับบ่ บ่ได้นับพี่น้อง หลายหลายหลาย ไฮ่นี่หลายกว่าหมู่ โอ้ หมากบักใหญ่นี่ หลายแฮงพี่น้อง ไฮ่นี่นะ จักได้ส่ำนี้เบิดแต่ละไฮ่นะ ห้วย คักปานหยังแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ กองลูกหล่อนอยู่ นี่ โอ้ พี่น้อง หลายไฮ่นี่ หลายกว่าหมู่ ถ้าได้ส่ำไฮ่นี่เบิด อุ้ย ติ เพิ่นลงมาไฮ่นี่ก็เห็นอยู่เด้นี่ หากแต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่เท่าไฮ่เทิง กำลังเร่งน้ำพี่น้องเอ้ย ตอนหดก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนั้นลูกชายก็ลงมาหด ปื้ย งามเด้ เบิ่งพี่น้อง พวกความใหญ่ ใหญ่กว่าหัวเฮาเนาะ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ หมากมันลูกๆ หล่อนๆ อยู่ กองล็อกหล่อนอยู่พี่น้อง กองจุนพูนอยู่ เอ้า สะออนเด้ ไฮ่นี่หมากบ่ใหญ่ปานใด สิได้เก็บสองส่ำเนาะพี่น้องเนาะ สิได้แบบเก็บสองส่ำซะ เก็บสามส่ำเนาะ เก็บสองเถื่อสามเถื่อ มันใหญ่บ่เสมอกัน ตัวนี้ซุ่มน้อยอันนี้ หากะเป็นหมาก หากะบิดหมากกกมันเนาะ ปลูกนำหลัง ปลูกคาขุมเลยนะ โอ้ ทางใต้น่ะหมากใหญ่แล้ว โอ้ย เว้าหลายก็มีแต่อยากไอ <coughs> พี่น้องเห็นบ่ มันกองล็อกหล่อนล็อกแหล่นอยู่ โอ้ เอา รีภาพใกล้ให้เบิ่งพี่น้อง มันสิกองล็อกหล่อนอยู่ ถ้าเบิ่งในกล้องอาจจะบ่เห็น เบิ่งในตานะ กองล็อกหล่อนอยู่พี่น้อง มื้อนี้ไปเอาแนวจังหันนำเจ๊ดำ พ่อไก่ทองก็ไปรับเอาน้องแคทล่ะ ไก่ทองก็ให้นำพ่อ โอ้ย อยู่ซ้อนกันอยู่ หนาวบ่ อยู่ซ้อนกันอยู่หนาวแฮงบ่ มาเตาะมาแตะ ส่ำกำปั้นนี่ ป้า ไฮ่นี่ก็กองลักหล่อนอยู่พี่น้อง แต่ว่ามีไฮ่เดียวที่หมากใหญ่กว่าหมู่เนาะ ป้า ไฮ่นี่กองลักหล่อนอยู่ ไฮ่นี่ก็งามอยู่ แต่มีไฮ่เดียวหมากใหญ่กว่าหมู่ นี่มีแต่ส่ำนี่เบิดพี่น้อง ลายส่ำหัวไก่ทองเบิด เบิ่ง โอ้ พี่น้องเห็นอยู่ว่ามันกองลักหล่อนลักแล่นอยู่นะ พู้นนะ ตอบกับตะเว็นเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้น โอ้ เครือขาวกะจ้าพี่น้องเอ้ย โมน้อยเฮา โอ้ ป้า ทิ้งเครือเพิ่น งามเครือนะ ไฮ่บักโมน้อยสองไฮ่นะ เครือยาวดก กำลังเริ่มเป็นหมาก ปิดแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ สองเทื่อเลยไหม เครือโคตรงามเลย เอ้า หมากเพิ่นคือตกขุม พี้นะ ขนาดหมากโมน้อยนี่พี่น้อง มันยังเป็นหมากบักใหญ่แล้วนี่ สะออนเด้ ใจฟูเลย ปลูกหยังก็ได้กินเนาะพี่น้อง คันแม่นว่าอากาศบรรยากาศบ่เฮ็ดเส้นนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คันบ่หนาวแฮงบ่ลมแฮงนะ หมากโมโตใหญ่นะ ส่ำสิเอา ส่ำสิขาย อันนี้โอ้ย ไฮ่หนึ่งนะตายเรียบร้อย <laughs> ไม่เหลืออะไร สบายดีท่านผู้ชม สภาพหน้าดำปื้อๆคือเก่าพี่น้อง เป็นจั่งใด ดำคือเก่าเนาะพี่น้อง มีแต่สิว แขนน่ะขาวกว่า <laughs> อยากสิเอ่ย ตอนนี้กำลังสิใส่ดอก เหน็บนำหลัง นี่คือกัน กำลังสิใส่ดอกพี่น้อง ไล่เลี่ยกับไฮ่ลุ่ม ไฮ่เหน็บนำหลังหมู่ เอ้า ท้องฮ้องแล้วหิวข้าวแล้วบัดนี้ รีวิวสวนยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ใจฟูเลย ดีใจเด้ สิได้เป็นแม่ค้าหมากโมหมากข้าวโพดพี่น้อง แต่ว่าพ่อดีแท็กเพิ่น แต่เฮาบ่ทันเฮ็ดช่องยูทูบเนาะ เพิ่นก็เคยปลูกอยู่สองสามเทื่อเนาะ หมากโมเนาะ แต่ว่าหาทุน ได้แต่ทุน บ่ได้กำไร หมากใหญ่ส่ำมันบัวนี่ก็ขายหมาก 10 บาท 20 บาทแต่กี้นะ คือคู่มื้อนี่ โอ้ย หมากละ 100 หมากละ 80-90 บาท ใหญ่ส่ำนั้นนะ หมากละ 50-60 บาท ใหญ่แฮง แต่กี้พ่อดีแท็กปลูกนะ ปลูกมาสามเทื่อปลูกพี่น้องเอ้ย สามหรือสอง สาม ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจตะกี้เนาะ มันกะไปเลาะขาย ขี่รถไถไปเลาะขาย เฮาน่ะคาลูกน้อย พ่อแท็กบางเทื่อไปผู้เดียว บางเทื่อก็ไปกับน้องแคทตะกี้ หมากแตงเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่หมากมะลอดมะแลดมัน เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นไปหาลัดน้องแคท เดี๋ยวจักหน่อยน้องแคทมา อยากกินข้าวแด่เนาะ ข้าวบ่มี เอาลงมาให้กิน แนมนำอยู่ เอ้า ลงไปปล่อยงัวก่อน พ่อเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี